แซบแซบแซบนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติ
สวัสดีครับนี่กับผม RitwinterZ ซึ่งวันนี้มาอยู่กับผมในเกม The Microwave Paradox นั่นเอง ซึ่งจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย หรือว่าหายไปนานสำหรับเกมผีแบบนี้ครับผม มีไมโครเวฟอันใหญ่มากๆ ที่ชื่อว่าซูเปอร์ไมโครเวฟ รุ่นทดสอบ เราเป็นคนที่แบบทดสอบไมโครเวฟอันใหม่ อะไรประมาณนั้น โอ้
Hello, thanks for agreement to participate in our super microwave testing. We hope you will get the best experience with your super microwave. In order to get better experience, we recommend you to watch the video tutorial, which will teach you how to use the microwave, provided by our company.
อือฮึ มันบอกว่าขอบคุณที่ สั่งซื้อซูเปอร์ไมโครเวฟของเราครับผม มันจะมีแบบวิดีโอเทปอยู่เป็นการบอกวิธีใช้นะ ว่ามันใช้ยังไง ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อที่บริษัทได้เลยนะ อะไรวะ ใส่ไหนวะ แล้วมันใส่ไง กูต้องกด T กด E กดอะไรวะ เครื่องเล่นแม่งก็อยู่ข้างล่างแท้ๆ โอเค
In this tutorial, you will learn how to use your new super microwave.
อ่าวิธีใช้ งาน
First of all, open your super microwave's door and put your food into the super microwave. Then close the door and wait a little. Next, when the super microwave doing its job, you can inject the food and enjoy. Please, pay attention. You should use microwave only to work with food. It is highly restricted to put any other objects into the microwave.
อ่ะฮะ เอออะไรอ่ะ เห็นลูกตาหรืออะไรสักอย่าง คือวิธีใช้งานไมโครเวฟก็ง่ายๆ แค่เราก็ต้องเปิดไมโครเวฟ เอาของใส่ ปิดไมโครเวฟ แล้วก็รอนะ ไปได้เหรอ ได้แล้ววะ อ้าวทิ้งไอ้นี่ไปเฉยเลยเหรอ กดที่ขวาทิ้งได้นะ จะไว้แยกแล้วกันว่าไหนอบแล้วหรือยังไม่อบ อ่า เลือกที่กูหน่อยก็ได้มั้ง อืม ใครที่เป็นลมบ้าหมูหรืออาการเกี่ยวกับ หรือจะวิทยุ แม่งทิ้งกับของเป็นของเล่นไม่มีค่าเลย อันนี้เวฟไม่ได้ดิใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คือบ้านผมไม่มีไมโครเวฟนะ ทิ้งเลย โอเคมีเทปอันนึง
Super microwave can become your best friend. It can help you to make your food better. It can even watch a movie with you. You have absolutely no reason to not to trust your microwave. Attention, microwaves cannot talk. If your microwave started to talk with you, then follow next steps. First, make sure there is nobody hidden inside the microwave, because microwaves don't talk itself. Second, try to isolate yourself from the super microwave. It is better to lock all your house doors and put the super microwave outside. Don't worry, your life is safe now.
จะบ้า เหรอ
And finally, try not to talk and interact with microwave. Some aspects of the effect of microwaves on humans are not yet fully understood.
คือมันบอกว่าไมโครเวฟสามารถเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณได้ แต่ว่าไมโครเวฟพูดไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบไมโครเวฟมันพูดได้จริงๆเนี่ยมันก็ทำตามวิธีดังนี้นะ คือวิธีที่หนึ่งก็คือต้องตรวจเช็คว่าแบบต้องมีหัวใครอยู่ข้างในหรือเปล่า อันดับที่สองก็คือเออเอาไมโครเวฟไว้ข้างนอกบ้านแล้วก็ล็อกประตูให้สนิทนะ แปลกดี ไมโครเวฟพูดได้ อะไรวะเนี่ย เหี้ย ไอติม ใช่ปะวะ ไอติมปะวะน่ะ อะไรอะ ขอเวฟดิ ไม่มีอะไรเปลี่ยนตรงไหนว่าเวฟไอ้นี่แล้วอ่ะ อ่ะดีด้วย เอฟ เอ็ม เพลงลูกทุ่ง ได้ไหม อยากฟังหมอลำ ที่ขวาเป็นการทิ้งนะ ไมโครเวฟผีสิง แต่ที่รู้มันต้องเกี่ยวอะไรกับไมโครเวฟแน่ๆสักอย่าง ไม่มีอะไรในกอไผ่ หรือไม่จะหมดกล่องอยู่ละ ก็ไมโครเวฟปกติมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ เฮ้ย ออกไม่ได้ด้วย ผมงงอยู่อย่างนึงว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไร ใช้งานแล้วต้องปิดให้สนิทใช่ไหม เบอร์เกอร์ ทิ้งไว้ซะน่าเกลียดเลยอ่ะ จะกินก็กินไม่ได้ ใครที่เป็นลมบ้าหมูเนี่ยจะต้องปิดคลิปไปก่อนนะครับ อะไรเอ่ย อืม นี่ยังไม่ได้เวฟเลย ติดด้วย โอ้ย อ้าว โอ้
You have broken the microwave which our company provided to you in testing purposes. You are a pathetic and worthless person, who don't deserve to own our super microwave. Our sales manager will now come to your house and take your life as a fine.
คือบอกว่าเราใช้ไมโครเวฟผิดวิธีครับผม และคือพนักงานเราก็จะมาเอาชีวิตคุณ พนักงานต้องจะเล่นคุณนะฮะ ต้องซ่อนตัวดิ เว้ย อะไรวะ ยี่อะไรเนี่ย นี่เหรอพนักงานที่มึงว่านะ ขอบคุณที่เล่นจนจบ โอ้ย อย่าออกเลย ปกติก็ร้อนอยู่แล้ว อารมณ์ก็ไม่ช่วยอะไรกูเลย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ผมนะครับ ขอบคุณมาก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าเกิดจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านี่ต้องทำตามคู่มือ อย่าใช้ผิดวิธีนะ ผมก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเกิดใช้ผิดวิธีอ่ะ